สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับสู่คลิป Top Trending Drone วันนี้เรามีเรื่องราวสุดลึกลับของโดรนสอดแนมขั้นสูง RQ-180 ซึ่งถูกเรียกว่าโดรนแห่งยุคใหม่ที่อาจเปลี่ยนรูปแบบสงครามทางอากาศตลอดกาล โดรนลำนี้เป็นของสหรัฐอเมริกาอยู่ภายใต้การพัฒนาลับสุดยอดและยังไม่มีการเปิดเผยรายละเอียดอย่างเป็นทางการมากนัก แต่เรามีข้อมูลที่น่าสนใจมาดูกันครับ RQ-180 เป็นโดรนสายลับอัจฉริยะที่ถูกเรียกว่า Great White Bat หรือแปลตรงตัวว่า ค้างคาวขาวยักษ์ ซึ่งมีปีกแบบ Flying Wing ขนาดใหญ่ประมาณ 130 ฟุต หรือราว 40 เมตร สิ่งนี้เหมาะกับการบินสูงมากใช้เทคโนโลยี stealth ลดการตรวจจับจากเรดาร์จุดประสงค์หลักคือจารกรรมข้อมูลในเขตอากาศที่มีการป้องกันแน่นหนา ซึ่งอาจเป็นรูปแบบการต่อยอดโดรนรุ่นก่อนอย่าง RQ-170 Sentinel รวบรวมข้อมูลจากหลายแหล่งเผยว่า RQ-180 อาจสามารถบินอยู่บนระดับความสูงมากกว่า 70,000 ฟุต และอยู่ได้นานถึง 24 ชั่วโมง หรือบินได้ไกลมากกว่า 12,000 ไมล์ ประมาณ 19,300 กิโลเมตร รวมทั้งอาจมีระบบเซ็นเซอร์ขั้นสูง เช่น AESA Radar Synthetic Aperture Radar ระบบ EO IR สำหรับการรับภาพในหลากหลายช่วงคลื่น และระบบเซ็นเซอร์ SIGINT สำหรับจับสัญญาณอิเล็กทรอนิกส์ต่างๆ แม้รูปร่างจะถอดแบบจากโดรน stealth รุ่นอื่น แต่ RQ-180 ยังรวมพลังของโดรนล่องหนรุ่นใหม่ๆ อย่าง B2 B-21 F-22 F-35 ในด้านระบบเชื่อมต่อข้อมูลแบบ Data Link อัจฉริยะ เช่นระบบ MADL ส่วน F-35 ใช้ระบบนี้เชื่อมต่อระหว่างกัน แต่ก็มีข้อจำกัดเรื่องระยะทางจึงอาจต้องใช้ RQ-180 เป็นโหนดต่อยอดเชื่อมโยงข้อมูลเชิงลึกและระยะไกล ประวัติ RQ-180 เริ่มบินทดสอบช่วงต้นทศวรรษ 2010 แม้จะลับจัดไม่มีข้อมูลทางการระบุก็มีภาพจากภาพถ่ายดาวเทียม และภาพจากผู้คนถ่ายได้ขณะบินใกล้ฐานเอ็ดวอร์ด AFB และในทะเลจีนใต้บางข่าวบอกอาจบินใกล้ฟิลิปปินส์ ผู้เชี่ยวชาญคาดว่าในช่วงกลางถึงปลายทศวรรษ 2010 มีโดรน RQ-180 หลายลำถูกผลิตแล้วนำไปใช้งานจริงบางลำในหน่วยเฉพาะกิจสหรัฐอเมริกา มีข้อมูลจากแหล่งข่าวว่ารัฐมนตรีกลาโหมสหรัฐอเมริกาเคยให้สัมภาษณ์ว่ากองทัพอากาศกำลังมีแพลตฟอร์มจารกรรมขั้นสูงที่บินได้นานและระดับสูงมากมาย ซึ่งน่าจะหมายถึง RQ-180 หรือระบบลับที่คล้ายกันนั่นบ่งชี้ว่าโครงการนี้ไม่ได้ถูกตัดขาด แต่อาจเปิดใช้งานเต็มรูปแบบแล้ว โดรน RQ-180 มีจุดเด่นสำคัญในเรื่อง stealth ที่ดีเยี่ยมเหนือกว่าโดรนและเครื่องบินล่องหนรุ่นก่อน เช่น F-117 F-22 F-35 หรือแม้แต่ RQ-170 ด้วยการออกแบบแบบ Flying Wing ด้วยโครงสร้างปีกปราดแปรบนระดับลามิเนีย และใช้วัสดุดูดซับคลื่นเรดาร์พร้อมระบบลดภาพสะท้อนทำให้มันแทบล่องหนต่อเรดาร์ทุกทิศทาง ด้านเซ็นเซอร์ยังมีระบบ AESA Scanning Radar สำหรับจับเป้าหมายตรวจสอบพื้นที่และระบบ EO IR สำหรับถ่ายภาพตอนกลางวันหรือกลางคืน และระบบจับสัญญาณอิเล็กทรอนิกส์ เพื่อเจาะข้อมูลทางเทคโนโลยีของศัตรู เทคโนโลยีสมรรถภาพสูงเหล่านี้ใช้พร้อมกันและส่งข้อมูลต่อให้กับหน่วยอื่น ๆ ได้แบบเรียลไทม์รองรับยุทธศาสตร์สงครามยุคใหม่ที่ใช้ข้อมูลมาก่อนยิง ความสามารถบินไกลถึง 12,000 ไมล์และบินได้นาน 24 ชั่วโมงทำให้มันมีบทบาทในภารกิจลาดตระเวนไกลยิ่งกว่ารุ่นก่อน คือ RQ-180 ที่บินได้เพียง 5-6 ชั่วโมงเท่านั้น นอกจากนี้ยังถูกพัฒนาให้รวมเป็นเครือข่ายขนาดใหญ่ เชื่อมกับโดรน stealth อื่น ๆ เครื่องบินรบ stealth และดาวเทียมเพื่อสร้างระบบแจ้งเตือนล่วงหน้า เชื่อมข้อมูลจนครอบคลุมศัตรูในระยะไกล ในแง่ยุทธศาสตร์มันสามารถทะลุแนวป้องกันทางอากาศของศัตรู บินเข้าไปหาข้อมูลหรือแม้แต่ปล่อยคลื่นรบกวนระบบเรดาร์ สื่อสารหรือแม้แต่ป้องกันไม่ให้ตรวจจับฐานที่ซ่อนอยู่ได้ ถือเป็นสายลับอากาศเหนือหุบเขา ที่อาจไม่ต้องการความเร็วระดับ SR-71 Blackbird แต่ใช้ Stealth บวก Endurance แทนหรืออาจเป็นอนาคตของโดรนไร้คนขับในยุทธวิธีลับ ในตอนจบโดรน RQ-180 เป็นความก้าวหน้าใหม่ของโดรนยุคที่ 3 ที่ไม่ใช่แค่โดรนถ่ายภาพอย่าง RQ-4 หรือ RQ-9 แต่มันคือโดรนที่อันตรายในสงครามไซเบอร์และสงครามข้อมูล มีบทบาทเป็น node Data เครือข่าย Intelligence ส่วนกลางของกองทัพอากาศในยุคที่ข้อมูลคือทองคำ และเป็น Strategic Asset ที่สามารถขยับขยายรูปแบบความขัดแย้งได้ในอนาคต หากคุณสนใจคลิปหน้าเราจะเจาะลึกโดรนแต่ละรุ่นทั้ง RQ-4 RQ-9 MQ-9 รวมถึงบินร่วมกับ F-35B 21 ว่าทำงานสอดคล้องกันอย่างไรอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งและแชร์คลิปนี้เพื่อให้เราได้ผลิตเนื้อหาดีๆต่อไปครับ ขอบคุณทุกคนที่รับชมแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ